สวัสดีค่ะ ร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ วันนี้มีลูกค้าสั่งเครื่องหยอดข้าวแปดแถวจานคู่นั่งขับมานะคะ ที่อำเภอปทุมรัฐ ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์บอก ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ สั่งสีส้มมานะคะ ลูกน้องกำลังเตรียมจะเอาขึ้นรถไปส่งนะคะ ดูนะคะ ดูโฉมของเครื่องหยอดข้าวแปดแถวจานคู่นั่งขับนะคะ อ่าถัง ถังมีทั้งหมดอยู่สี่กระปุกสี่ถังนะคะ ถังละสิบห้ากิโล อ่าสี่ถังก็อ่าหกสิบกิโลนะคะ ดูจานนะคะ จานนะคะ อ่าไม่ได้ดูดู ดูกงจักรนะคะกงจักรที่ค้ำค้ำเครื่องเอาไว้เนี่ยมีสองกงจักรก็เท่ากับใช้คนสองคนนะคะทำงานนะคะ ตัวนี้เราคืนกำไรให้ลูกค้าเพิ่มกงจักรให้สองตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ คานนะคะ คาน คานเม็ดแปดสิบเซนนะคะ เม็ดแปดสิบนะคะ ดูนะคะ ในถังนี้ เราจะให้จาน อ่าให้จานตัวนี้เป็นจานแบบโรยนะคะ ใส่ในถังไว้ให้ แต่เราจะแถมจาน จานตัวนี้นะคะ แถมจานให้ทั้งหมดสี่ใบนะคะ ตัวนี้เป็นจานแบบดำเป็นกอกอนะคะ เอาไปให้นะคะ ให้ลูกค้าเปลี่ยนตามใจชอบว่าจะอ่าทำแบบโรยหรือทำแบบดำเป็นกอกอนะคะ เราก็จะมีจานให้ลูกค้านะคะ แถมไปให้เลยนะคะ อขอบคุณลูกค้าอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัด สุรินทร์นะคะ ที่ สั่งสินค้าเครื่องหยอดข้าวแปดแถวจานคู่นั่งขับมานะคะ เราจะส่งให้วันนี้นะคะ ลูกน้องก็เตรียมส่งนะคะ เก็บก่อนเดี๋ยวหายนะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ลูกค้าที่ไว้วางใจร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ